ทำไมวัดบางคลานที่พิจิตรถึงมีปัญหาและเจ้าอาวาสถึงเข้าวัดไม่ได้ติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับและนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONews ครับเราได้ยินข่าวเรื่องของวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรมานานแล้วนะครับว่ามีปัญหาหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ชาวบ้านมีการประท้วงเจ้าอาวาสก็เข้าวัดไม่ได้ไหนจะเรื่องการปรากฏตัวของสวกิติศักดิ์รัตนวราหะครับที่เราจะเห็นอยู่ที่วัดบางคลานอยู่บ่อยครั้งรวมถึงแม้แต่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับเคยเข้าไปทำความตกลงแล้วแต่สุดท้ายปัญหาของวัดบางคลานก็ยังไม่คลี่คลายครับปัญหาวัดบางคลานจริงๆเนี่ยมีมาเกือบ10 ปีแล้วครับนับตั้งแต่ปี 2557 เมื่อทางเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรมีคำสั่งปลดอดีตเจ้าวาดครับเนื่องจากว่ามีการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์และมีการแต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าวาดครับให้เข้ามาจัดการเรื่องของเงินบริจาคและทรัพย์สินของวัดแต่ชาวบ้านที่วัดบางคลานเองก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายครับฝั่งหนึ่งเองครับไม่เชื่อใจรักษาการเจ้าวาดใหม่บอกว่ารักษาการเจ้าวาดก็มีปัญหาเรื่องการร้องเรียนเรื่องเงินเหมือนกัน แต่อีกกลุ่มหนึ่งครับก็ปรากฏว่าให้สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเข้ามาแก้ไขปัญหาเป็นตัวกลางครับเนื่องจากว่าต้องการที่จะตรวจสอบเหมือนกันว่าทรัพย์สินภายในวัดตอนนี้ยังอยู่ครบหรือไม่เพราะมีการคาดการณ์ว่าที่วัดบางคลานนั้นมีทรัพย์สินมหาศาลครับ ขณะเดียวกันครับเราก็จะเห็นข่าวเรื่องของการปะทะกันระหว่างชาวบ้านแล้วก็รวมทั้งทางด้านของเจ้าหน้าที่วัดแล้วก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอย่างไม่หยุดหย่อนครับยกตัวอย่างเช่นครับหลังจากเมื่อ 5 เมษายนปีนี้ครับศาลมีคำสั่งให้มีการยกในเรื่องของทรัพย์สินของวัดครับให้กับทางคณะกรรมการวัดและเจ้าอาวาสรูปใหม่แต่วันรุ่งขึ้นครับ 6 เมษายนปรากฏว่าวัดบางคลานแทบจะกลายเป็นสมรภูมิรบเมื่อมีชายฉกรรจ์บุกเข้าไปในวัดบางคลานครับตำรวจก็ต้องมีการออกหมายจับทางด้านของชายฉกรรจ์และที่สำคัญครับมีการเรียกสวกิติศักดิ์ให้ไปรับทราบ 3 ข้อกล่าวหาสำคัญนั่นก็คือเรื่องของเป็นผู้ใช้และจ้างวานบุกรุกแขกสถานและทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ13 กรกฎาคมครับมีเจ้าหน้าที่กว่า 250 นายครับที่จะเข้าไปปฏิบัติการเพื่อเปิดวัดบางคลานแต่สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าชาวบ้านเองมีการสู้ครับโดยมีการยิงหนังสติ๊กออกมาแล้วก็มีการใช้โซ่ครับคล้องกุญแจปิดทางเข้าของวัดเดือนสิงหาคมครับ 17 และ 22 สิงหาคมบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมีการเข้าไปเคลียร์ปัญหาที่วัดบางคลานครับคุณผู้ชมครับโดยมีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันเพื่อถอยคนละก้าวและแก้ปัญหาแต่สุดท้ายปัญหาของวัดบางคลานก็ยังแก้ไขไม่ได้ ล่าสุด 14 กันยายนที่ผ่านมาครับภาพที่ปรากฏผ่านสื่อนั่นก็คือการปะทะคารมระหว่างเจ้าอาวาสรูปใหม่ของวัดบางคลานนั่นก็คือพระครูพิสุทธิ์วรากรกับสวกิติศักดิ์ครับปะทะคารมกันเพราะว่าทางด้านเจ้าอาวาสนั้นต้องการจะเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดแต่สวกิติศักดิ์บอกว่าให้เข้าไปเพียงคนเดียวไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปครับ ขณะเดียวกันครับแม้ว่าภาพที่เราเห็นสวกิตติศักดิ์กับปัญหาของวัดบางคลานมีคนไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาครับว่าประพฤติตัวขัดต่อประมวลจริยธรรมของสวและกรรมาธิการสุดท้ายแล้วหลายคนคิดว่าสวกิตติศักดิ์อาจจะหลุดออกจากตำแหน่งแต่เมื่อลงคะแนนครับปรากฏว่ามีสวนะครับเห็นชอบนะครับทั้งหมดคือ93คนครับไม่เห็นชอบ33คนไม่ออกเสียง37คน แต่เนื่องจากว่าเสียงสวไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็คือ124เสียงครับทำให้คุณกิตติศักดิ์ก็เลยยังไม่ถูกปลดออกจากการเป็นสว ล่าสุดครับคุณพรเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็มีคำสั่งครับว่าจะเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาวัดบางคลานที่มันยืดเยื้อเป็น10ปีให้จบลงภายในรัฐบาลชุดนี้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินนั่นเองครับคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมวัดบางคลานถึงมีความสำคัญวัดบางคลานหลายคนเรียกว่าเป็นวัดของหลวงพ่อเงินครับหรือชื่อเต็มก็คือวัดหิรัญญารามครับเพราะว่าหลวงพ่อเงินนั้นเป็นเกจิอาจารย์ที่คนไทยรู้จักเคารพนับถือวัดนี้เก่าแก่นับร้อยปีครับสร้างตั้งแต่ปี 2377 โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์นครชัยบวรครับที่มีวัตถุโบราณต่างๆที่วัดสะสมไว้แล้วนะครับ เล่ามาทั้งหมดตรงนี้ปัญหาหลักๆนั่นก็คือความขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ภายในวัดบางคลานนั่นเองครับก็ต้องดูนะครับว่าปัญหาวัดบางคลานจะจบได้หรือไม่แต่มีเพลงหนึ่งครับของเสรีรุ่งสว่างเขาเคยร้องเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ากราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมืองพิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลงก็คงอาจจะต้องพึ่งบารมีของหลวงพ่อเงินแล้วล่ะครับที่จะคลี่คลายปัญหาวัดบางคลานให้จงได้ครับและคุณผู้ชมสามารถติดตามต่วยรู้โลกรู้ได้นะครับทาง MONONews ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ